สวัสดีครับ วันนี้นะครับในช่วงขับรถเที่ยวครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีครับกับอีกหนึ่งโครงการดีๆครับของกรมการท่องเที่ยว นั่นก็คือโครงการพัฒนาสื่อข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว โดยใช้เทคโนโลยีบาร์โค้ด2มิติ หรือว่า QR Code นั่นเองครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าเจ้า QR Code นะครับจะช่วยในการประชาสัมพันธ์นะครับข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ คุณกอบการวัฒนวรางกูลนั่นเองครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมขอถามก่อนเลยนะครับว่าเจ้าQR Code นะครับมีความเป็นมายังไงครับผม
ในแง่ของการท่องเที่ยวเนี่ยเรามีการตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
ครับ
QR Code เนี่ยมันจะเป็นการทำงานเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่โปรเจกต์เล็กๆนะคะ
อืม
อันนี้เป็นการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งปวงเป็น Tourism for All เพราะว่าเมื่อคลิกเข้าไปมันพูดได้ด้วยนะคะมันมีเสียงออกมา
อืม อืม ครับผม
เพื่อสำหรับนักท่องเที่ยวที่อาจจะ อ่านไม่ออก
ครับ
แหล่งข้อมูลที่สำคัญคือต้องเป็นแหล่งข้อมูลที่อัปเดตตลอดมีอะไรเกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็จะอัปเดตข้อมูล
ครับ อืม ครับ
อัปเดตภาพสวยๆ
แล้วจุดที่ตั้งของ QR Code เนี่ยปกติเขาจะตั้งไว้ตรงไหนอะครับ
ก็จะลงอยู่ทั้งหมด 57 แหล่งนะคะเพราะในหนึ่งจังหวัดเนี่ยอาจจะมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่อย่างเช่นที่จันทบุรีเนี่ยมีทั้งหมด
57 อา ครับ ครับ
8 แหล่งนะฮะแต่
ครับอืม
8 แหล่งเนี่ยมี 29 ป้ายแล้วก็ณวันนี้ 2 ภาษานะฮะ
ครับผมตอนนี้มี2 ภาษา
แต่ในปีหน้าจะเป็น 7 ภาษา
ตอนแรก2ภาษานี่มีภาษาอะไรบ้างครับ
มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแต่ว่าต่อไปก็จะเพิ่มจีน
ครับ อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามมาลายูเป็นต้น
อืม ครับผม ต้อนรับเพื่อนบ้านของเราด้วยครับผม
นะคะ ใช่ค่ะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวใหญ่ๆของประเทศไทย
แล้วคุณกอบการคิดว่ากิจกรรมโครงการนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวในมิติไหนบ้างนะครับแล้วก็ จะส่งผลภาพลักษณ์ที่ดีนะครับของประเทศไทยเนี่ยกับต่างชาติอย่างไรบ้างครับ
การท่องเที่ยวเรากำลังเติบโต
ครับ
เรามีแหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่มีเพียงแค่7 เมืองหลักเท่านั้นเดิมๆแต่เรามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนั้นเราถึงมีการที่ว่าการท่องเที่ยวเชื่อมโยงออก 12 เมืองต้องห้ามพลาด
ครับ ครับ
12 เมืองต้องห้ามพลาด
อืม
plus ให้เขาดึงเขาออกจากเมืองใหญ่
ครับ
และสิ่งที่สำคัญให้คนไทยนี่แหละภูมิใจในการเป็นคนไทย
ครับ
คนจันทบุรีเนี่ยภูมิใจเป็นคนจันทบุรี
อืม
แล้วก็กลับมาดูแลบ้านเกิดธุรกิจก็อยู่ในมือของคนไทย
ครับ
ค่ะ
อืมว่านี่ว่าได้ข้อมูลครบถ้วนจริงๆเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับหลายๆคนนะครับเห็นเจ้า QR code แบบนี้แล้วนะครับแต่ว่าสงสัยว่าเอ๊ะจะใช้งานกันยังไงดีนะฮะวันนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านวรรณศิริโมลากุลนะครับท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวแล้วนะครับนี่สวัสดีครับผม อยากจะสอบถามหน่อยครับผมว่าตอนนี้เราเห็น QR code แบบนี้เราใช้งานยังไงนะครับผม
ผ่านแอปพลิเคชัน LINE
ครับ
เข้าไปที่อ่าน QR code เข้าไปที่ add friend ก่อนพอ add friend
อ๋อ เข้าไปในไลน์ได้เลยใช่ไหมครับอืม
เข้าไปใน LINE ปุ๊บเข้าไปที่ add friend นะคะเปิดมาก็จะมีQR
ครับ
code
เหมือนตัวจะสแกนอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ตัวสแกนเราก็มายิงนะคะและจากนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องของเราซึ่งตรงนี้สิ่งที่นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนที่สแกนเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ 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 อืม
ก็จะทราบว่าที่นี่คือจังหวัดจันทบุรี
ครับ
จังหวัดจันทบุรีมีอะไรบ้าง
อืม
ภาพรวมของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็สิ่งที่จะบอกว่ามีร้านอาหารที่ไหนมีโรงแรมที่ไหนที่ได้มาตรฐานนะคะมีใบอนุญาตนะคะตลอดจน
ครับ ครับ อืม
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆขณะนี้เราก็จะทำความร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นะคะกรมอนามัยก็จะมีส้วมสาธารณะด้วยต่อไป
อืม อ๋อครับผม
ไปที่ไหนส้วมสำคัญมาก
หลายใช่ครับหลายๆคนนี่แบบว่า
<laughs> ส้วมสำคัญมาก
อยากจะเข้าห้องน้ำจังเลยนะที่ไหนดี
ใช่ สาธารณะซึ่งจะมีโลโก้ของเราคือ WC OK ด้วย
ครับผม
นั่นคือสะอาดปลอดภัย
อืม
นี่คือการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพนั่นคือเรื่องของมาตรฐานด้านการท่องเที่ยว
อืม ครับผมโอ้ได้ประโยชน์หลายด้านเลยครับทั้งเขาเรียกว่าสถานที่แหล่งท่องเที่ยวนั้นนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวเองนะครับก็ได้ข้อมูลจากนักท่องเที่ยวด้วยกันเองด้วยนะครับผมโอ้โฮวันนี้นะครับได้ข้อมูลดีๆมากเลยนะครับเกี่ยวกับการใช้นะครับเจ้าโอ้โฮสแกน
ค่ะ
QR Code แบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านวรรณศิริโมรากุลนะครับท่านอธิบดีนะครับกรมการท่องเที่ยวไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
เอาละครับคุณผู้ชมเราได้รู้กันแล้วนะครับว่าเจ้าเทคโนโลยีบาร์โค้ด2มิติหรือ QR Code ทำงานกันอย่างไรครั้งหน้าเวลาขับรถเที่ยวแล้วไปเจอป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ที่ไหนคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปสแกนได้เลยครับเพราะเขารวบรวมข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวการเดินทางคำแนะนำและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นร้านค้าร้านอาหารโรงแรมที่พักอาศัยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยวตลอดจนกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆมาบรรจุไว้ใน QR Code ป้ายนี้ป้ายเดียวเลยครับ มาถึงจันทบุรีแล้วเราชวนคุณผู้ชมไปสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันก่อนครับว่ากันว่าถ้าไม่ได้มาสักการะพระเจ้าตากถือว่ายังมาไม่ถึงเมืองจันทร์บ่งบอกได้ถึงความผูกพันของชาวเมืองที่มีต่อพระเจ้าตากได้เป็นอย่างดีนั่นเพราะในสมัยเสียกรุงครั้งที่สองสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงใช้เมืองแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นในระหว่างการรวบรวมพลรวมถึงเสบียงอาหารและสถาปนาอำนาจขึ้นใหม่ก่อนสามารถตีเอาเมืองคืนจากพม่าได้นั่นเองครับ ออกจากศาลสมเด็จพระเจ้าตากแล้ว เราเลือกที่จะลัดเลาะไปบนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนเลียบหาดที่สวยที่สุดของเมืองไทย เพราะวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มองเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตา มองเห็นเส้นขอบฟ้า และบนจุดชมวิวเนินนางพญาแห่งคุ้งวิมาน ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้เลยครับ เพราะจะได้เห็นความสวยงามของทั้งทะเลและภูเขานั่นเอง และแน่นอนว่ามาถึงคุ้งวิมานแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องของข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวครับ เพราะที่นี่เขาก็ได้ติดตั้งเจ้า QR Code ไว้เรียบร้อยแล้ว ตลอดแนวของชายหาดคุ้งวิมานแห่งนี้ เห็นไหมครับว่าด้วยเทคโนโลยีดีๆ อย่าง QR Code ที่กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้จัดทำขึ้นนี้ จะช่วยให้การท่องเที่ยวครั้งหน้าของคุณง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ เรียกได้ว่าสแกนครั้งเดียวข้อมูลการท่องเที่ยวก็อยู่ในมือคุณแล้ว ครั้งหน้าเวลาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมมองหาป้ายสัญลักษณ์นี้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมและรายการ Motor Channel ช่วงขับรถเที่ยวต้องขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ